อย่างเช่นสนามเนี่ย
อืม
สนามเนี่ยผมใส่งบประมาณปีนี้ผมใส่งบไปเจ็ดแสนทั้งเบิดครับอุปกรณ์อยู่ตรงนี้คือมาจากชาวบ้านที่ซื้อจากที่อื่นมีสแลมครับเพราะว่าชาวบ้านเฮ็ดบ่เป็นครับให้เขามีแหล่งท่องเที่ยวและผมสิเว้าเว้าถึงเขาตลอดว่าโมเมนต์เงินผมนะที่มาเฮ็ดสนามเนี่ย
อืม
เงินสมเจ้าเลยว่าสมเจ้าคลิกเข้าไปหนึ่งวิวนี่คันได้ก็เป็นเงินแล้วเด้อนะ
ได้แล้ว เออเออ
เออก็เป็นเงินแล้วกันสมนั้นเรามานี่ให้ค่อยให้ค่อยเอาเงินใส่มาเฮ็ด
ต้องใช้เวลาเท่าใดน้องจั่งสิลบสิลืมจากหัวใจ
วัยรุ่นอยู่น้ำบ้านปีนมะขามไปเบิ่งหมอลำมาซื้อผม
เออ เออ
เขียนเพลงไปเฮ็ดจังได้ที่บ้านพี่น้องพากันไป
เออ
พากันไปแชร์กันย้อนซุมเจ้าละช่วยกันแชร์แชร์ไปแชร์มาดังซ้ำเป็นไดบัดนี้
ดังซ้ำ
อ่าเดาฟ้าปีน
อ๋อเออนุชา
เออนุชา
อืม
อ่าน้องๆบ้านสิงห์ซึ่งน้องๆบ้านสิงห์นี่เพิ่นก็สิมาเตะฟุตบอลนำล่ะเพิ่นก็สิ
เต้านั่นบ่เต้าวานเต้าเวินอย่างนั้นบ่
ขึ้นคอนเสิร์ต โอ้ยบ่เฮาบ่บ่กล้าเว้าฮอดเพิ่นดอกครับเพิ่นเห็นหน้าจังว่ามาซุมนี่เสียงอีสานนี่คือเต็มวงซอดแจ้งเลย
บ่ เอา
แต่หัวใจ
ไอ้ก้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
<laughs> เป็นยังไงก็นั่งอยู่ใส่ก็เฮาตอนนี้เหรอ
อยู่กลางสนามครับห้วยไร่อีลีน่าครับอยู่อยู่สกลนครบ้านเฮานี่แหละครับ
โอ้ย ปีใดแล้วเฮาเฮ็ดกันนี่
ปีที่สามครับ
ปีที่สามแล้ว
ปีที่สามครับผม
เรื่อยมาเลยเป็นยังปีแรกเฮ็ดเฮ็ดหยังเอา
ปีแรกอยากม่วนซื่อๆครับเพราะว่าที่แรกอ่ะอ่าเฮ็ดอันเฮ็ดนาแล้วก็เอาเข้าไปมอบให้วัดวัดพระบาทน้ำพุแล้วก็หลายๆหม่องที่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าอันมีบรรยากาศมันคือม่วนแท้นะบรรยากาศมันม่วนถ้าเกิดว่าเขาเตะบอลพ่อมันจะเป็นยังไงก็เลยลองเตะบอลเบิ่งครับเพราะ
อ๋อ อืม ลองเตะ
ลองเตะจัด
เตะกับไผเมื่อนั้น
เตะกับพี่กับน้องเตะเด็กน้อยในหมู่บ้านครับแล้วก็ตั้งเสาขึ้นมาเสร็จปั๊บเฮ้ยเตะมันก็ม่วนดีนี่ว่าส่วนหมู่มาเตะดีกว่าก็เลยโพส
โอ้ นั่นแล้ว
โพสประกาศ
ว่า
จะจัดฟุตบอลเท้าเปล่าที่สนามกลางทุ่งนาใครอยากจะมาเตะรับสามสิบสองทีมผมก็เลยโพสลงไป
เออ ครับ โพสต์ซื่อๆนี่แหละจักสิมีไผบ่
ครับ แมนห้าชั่วโมง
เป็นจังไดบัดนี้
คนแชร์ไปหมื่นกว่าคน
ปาดที่โทอีพอคอย
ก็เลยเอามันเฮ็ดเล่นบ่ได้ตัวนี้ก็เลยเอาเป็นตู้เป็นตาก่อนนะสว่าก็เลยก็เลยอ่าเฮ็ดเป็นเสาโกขึ้นธรรมดาครับเสาโกขึ้นธรรมดาแล้วก็
เป็นลักขึ้นมานี่ละ
เป็นลักเลยเอาตัดไม้ตัดอย่างน้ำธรรมดามาตั้งไว้แล้วก็บรรยากาศโล่งๆ
อืม
เอาเต็นท์มากาง
ครับ
เต้นเท่าบ้านเท่านี้แหละเต้นกินลาบกินก้อยนี่แหละ
เต้น เต้นอบตนี่ละ
แมนแมนครับ
เต้นอบตยามงานนั่นงานนี้
ครับ
เออ
หลังจากนั้นก็คนมามวน
อืม
พอคนมามวนแล้วห่วยเขาคือมาหลายเท่าบัดนี้เนาะ
อืม เออ
ห้องน้ำห้องท่ากับบ่มีปีสองเลย
เออ เออ
เอาสิเดี๋ยวเฮ็ดหม่องนั่งให้
ปีสองเรื่อยมาเลยปีที่แล้วนี่ละ
แม่นครับปีที่แล้วก็เลยเฮ็ดห้องน้ำห้องท่าให้จากที่ปีที่แล้วมีคนซ้ำนี่
ครับ
ปีสองหลายขึ้นกว่าเก่าปีเขาคิดว่าเออเขาเฮ็ดห้องน้ำสี่ห้องเขาเฮ็ดอันหม่องอยู่หม่องเซาเฮ็ดโรงทาน
ประมาณ อืมอืมอืม อืม
ก็คือสิสบายสบายกัน
ครับ
สุดท้ายปรากฏสถิติปีกายอะครับ
เป็นจังได
ในการสองหมื่นกว่าคน
วาย
เขาเข้าออกออกเขาเข้าออกออกก็เลยแบบตาย เริ่ม เริ่มเริ่มบ่ม่วนแล้ว
เริ่มบ่ทันแล้ว
เริ่มมาเป็นฟุตบอลม่วนๆกันเองแล้ว
เออ คนมาหลายเกินคาด
คนมาหลายเกินคาดครับ
ฮะ เบิ่ง เคยเบิ่งบ่ว่ามาจากไสแหน่ เรา เราเคยได้ถามบ่ว่ามัน เขาเจ้ามาแต่ไสเอ้า
คือคือผมคือผมเปิดรับสมัครทั่วประเทศอยู่แล้ว ทีนี้ผมวิธีการการเฉลี่ยของช่วงปีแรกนะครับ
อืม
ผมสิเลือกเอาว่าภาคใต้ห้าทีม เหนือห้าทีม
ครับ
อีสานสิบทีม
อืม
เอออีสานอันมันใกล้เอาหลายเนี่ย
โอ้มาสมัครมาเบิดซุหม้องซุแจ
ซูเบิร์ตซูหมองซูแจครับ
ว้าย
มันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นว่า ต้องใช้คำว่ามาจากหลายหม่อง
ครับ
ครับทีนี้พอมาฮอดปั๊บเขาก็มาเรียนรู้วัฒนธรรมบ้านเฮา
มาจากหลายหม้อง อ๋อ
ตอนแรกเริ่มมีหมอลำแต่ว่าหมอลำน้อยๆตะกี้มีจอหนัง
อืม มีหนังข้างหลังนี่
มีจอหนังแมน
ใกล้ๆนี่เนาะ
คนเบิงหลายบัดนี้
เออ
คนเบิงหลายก็เลยว่าเออถ้าเอามันม่วนไปเลยเอาแบบเต็มที่ไปเลย เอาไหมปีนี้
ปีนี้
ปีนี้
เอาเว้าถึงปีนี้
ครับ
นอก นอกเหนือจากเรื่องของฟุตบอลเท้าปงเท้าเปล่าแล้วเรา
ครับ
ผมถามแหน่
ครับผม
อะ อันทั้งเบิดนี่นะ
ครับ
ผู้ใดสนับสนุนอยู่บ่หรือจั่งใด
คนสนับสนุนก็คือ
แตน
คนจ้างงานพี่น้องประชาชนนี่แหละครับผม
เออ คนจ้างงาน
ครับ คนจ้างงานนี่แหละครับ คนจ้างงานคนจ้างก้องห้วยไร่ไปแสดงพี่น้องแฟนเพลงกันเบิ้ง
อา
Youtube นี่แหละครับ นั่นนั่นคือผู้สนับสนุนหลักเลยครับ
ก็เอาเงิน เอาเว้าใส่หม้องแล้วเอาเงินเจ้าของมาเฮ็ดนี่ล่ะ
แมนแมนมัน เงินเจ้าของนี่แหละครับผม อย่าไปยากผู้อื่น
<laughs> ทำไมเอาอยากถามก่อน
ครับ
ก่อนเราเราสิเว้าถึงเรื่องปีนี้
ครับ ครับ
แรงบันดาลใจสำคัญที่เรารู้สึกว่า เอ๊ เราอยากเฮ็ดขึ้นมาโดย
ครับ
แรงกายของเรา ผมเห็น เห็นอ้ายก้องนี่ไปจัดจงจัดแจงไปตอกลงตอกหลักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เอง
ครับ
มันเกิดหยังขึ้นกับ กับจิตใจเราที่อยากเฮ็ดอันนี้ขึ้นมา
อันดับแรกเลย ถ้าใครติดตามจะเห็นผมผมสิสัมภาษณ์เรื่องว่าแต่สมัยน้อยๆผมไม่มีบ้าน
อืม อืม
ตะกี้ผมอยู่นี่เลยครับ
อยู่นี่เลย
นี่พักอยู่นี่เลย
นาเราบ่นี่ นาเราบ่
บ่แม่นแล้วครับ
ว้าย นาไผคือมาอยู่ซั้นน่ะ
<laughs> หน้าเพิ่น
นาเพิ่น
หน้าเพิ่นหน้าหน้า
เออ
กับคุณยายแหละครับ แต่ว่ากับมันบ่แม่นหน้าเฮา
อืม ๆ ครับ
เฮาก็เลยแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดหน้าแล้วก็แบ่งข้าวเพิ่น
โอ
ก็นอนอ้ยู่น้ำเถียงนาครับ
คล้ายๆว่าเรามาเฮ็ดนาของเพิ่นแล้วก็เราก็เอาข้าวให้เพิ่นไปเป็นค่าเช่าค่าหยังก็ว่าไป
แม่นแม่นแม่น ครับ แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นครับที่
เอาแต่กี้บ่มีนาเจ้าของ
บ่บ่ครับบ่มีนาเจ้าของบ่มีเฮือน
ว้าย เออ
ก็นอนอยู่เถียงนาอยู่แถวนี้ครับ มันก็สิมันก็สิเป็นแบบนอนก็บ่อิ่ม
อืม
อ่านอนก็บ่แซ่บยุงก็หลายกินข้าวก็บ่เคยอิ่ม
อืม ยุงหลาย อือ
ต้องย่างไปโรงเรียน มันทุกข์มันยากครับสมัยตะกี้มันทุกข์มันยาก
เออ
ก็เลยแบบคิดว่าเออถ้าเกิดว่าเฮาเปลี่ยนพื้นที่ที่เฮาเฮาเคยอยู่เนี่ย
เออ
ให้เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความสุขกินแซ่บนอนอิ่ม
อืม
ม่วนๆ
อืม
มันคือสิดีหลังจากที่ที่ผ่านมามันมีแต่เรื่องบ่ม่วน
เรื่องบ่ม่วน
สมัยน้อยๆครับ
เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก
อืม อยู่นำป่านำดงนี่ล่ะ
อัน ไปโรงเรียนเห็นหมู่จัดงานวันเกิดผมก็เอามกกบแล้วมาเสียบเทียนแล้วก็เป่าเป็นเค้ก
Happy Birthday ด้วยหมกกบ
ให้มันเดียวกบ
<laughs>
ก็เลยที่
เออ
ก็เลยกลายเป็นปีแรกปีสองผมก็เลยจัดโรงทานครับ
โอ้ ปีที่สองปีที่แล้วนี่ มีโรงทาน
ปีครับสองปีที่แล้วมีโรงทาน
กิ ไทยบ้านไทยเมืองมากินฟรีเลย
กินนำสำล้านกันเลยครับ
ป้า
เงินจัดงานบ่ปานใดเงินกินนี่ เต็มที่ปีก่อนเบิดไปเบิดไปล้านกว่าบาทครับ
เบิดเท่าใด เฉพาะอันลงทานนี่เด้
เฉอ่าเฉพาะทั้งทั้งอันนี้พร้อมครับ
ฮะ
ลงทานเบิดไปหกแสน
ป้า
จัดพื้นที่ไปนิดเดียวแต่นี่มันบ่พอครับ
อ่า เออ
คนมันหลายมันบ่พออีกอย่างหนึ่งก็คือ
เออ
อยากกินตำบักหุ่งผมประเทศลงทานข้าวปุ้นกับอัน
เออ
ผัดกะเพราจังซี่ผัดเส้นเหมือนกันอยากกินตำบักหุ่งอยากกินลูกชิ้นมันบ่มี
เออ เออ บ่มีบัดนี้ เออ
ปีนี้เอาไหม
เอาใหม่
อยากกินหยังเขาจัดสถานที่ไว้ให้
ได้เลย
ให้พี่น้องบ้านเฮาได้บ่เป็นผมขายเองนะบัดนี้
อืมอืม
พี่น้องบ้านเฮาพี่น้องที่มี
อืม
ร้านค้าอร่อยอร่อยเอามาลงร้านมาขายบันพี่น้องกิน
อืม คือขายเองรถพื้นที่เฮา
ถ้าขายเองมันสิได้เงินหลายครับปีกายนี่ลองมึงแล้ว
หืม ขายเองมันสิได้เงินหลาย
แม้นมันได้เงินหลาย
เออ
ปีกายนี่เอ้ยผมมันขายอัน มาม่าลวกไหม
หืม
มาม่านี่มาม่าถ้วยนี่
มาม่าอันครับนี่บ่อันใส่น้ำฮ้อนกดแตกกดแตกลงไปนี่เออจังไหน
ครับ ใส่น้ำห้อนกดใส่นี่ครับ ได้กำไรสี่แสน
ฮะ
<laughs> กำไรเด้อ ผม
<laughs> ขายเอาเว้าตัวกันบ่นี่เจ้า
สองมือครับ
สองมือ
สองมือเขาจะได้คนไปใส่มันไม่มีอย่างกินกินแต่มาม่า
ขาย คิดจะมาม่า
อันเซเว่นน้ำเขานี่พวกร้านค้าหรือร้านอาหารพวกโต้รุ่งแถวๆนี่คือแบบ
เออเออเออ
อันน่ะเบิร์ด เบิร์ด
ได้
กับเข่ามันเบิร์ดบ่พอ
ที่พงที่พักเต็มบ่เต็มเลยเนาะปีที่แล้ว
ที่พัก ที่พักเต็มคักเต็มเนี่ยปีนี้แถวเจริญศิลป์แถวว่านอนตอนนี้เปิดที่พักขึ้นเพิ่มที่เนี่ยผมก็เริ่มประกาศนะผมก็ประกาศว่าแปด
เออ
เก้า สิบมกราคม
ครับ
ให้พี่น้องมา
เออ
ทีมเฉพาะแค่ทีมฟุตบอลนะครับ
เออ
เต็มหมดเหรอ
ที่พักเต็มแล้วเฉพาะทีมฟุตบอล
ที่พักเต็มแล้ว เพราะนั้นผู้ใดที่มาก็เอาเต็นท์มากางเอาเด้อครับ
โอ้
อย่าไปคาดหวังที่พัก ขนาดกล้องอะไรเองยังยืนยกกันนะมาเนี่ย
แต่ว่า พื้นที่ พื้นที่แถวนี้แหละครับพื้นที่แถวนี้นี่ก็กลางได้เนาะเอาเว้าใช่ม่อง
ครับ ผมมีจุดผมมีจุดกางเต็นท์ไว้ให้เรียบร้อยครับ
หืม บ่เว้าใช่ม่องปีนี้
ครับผม ครับ
อะไรที่เปลี่ยนไปบ้างเราจัดสรรอะไรไว้เพื่อพี่น้อง ป้องป่ายเฮาที่สิมาเนี่ยปีนี้ฮะ
มีร้านค้าร้านอาหารร้านอของที่ระลึก
อืม
ให้คุณจับจ่ายใช้สอยได้อย่างปกติสบายเลย
อืม
มีน้ำดื่มมีอาหารบริการ
อืม
ครับห้องน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกยี่สิบห้อง
อ่าเงี้ยวกันแบบ
แมนครับ เข้าได้อย่างเต็มที่เลยครับห้องน้ำมีเป็นจุดเป็นจุด
สีขี้สีเงี้ยวสะดวกสบาย
ตามสบายเลยครับแล้วน้ำปีก่อนมันน้ำไหลบ่แห้ง
อ่า
ปีนี้เจาะน้ำบาดาลเพิ่มแล้วก็ใส่ใส่มอเตอร์ให้มันแห้งๆแบบสีดน้ำแห้งๆเลยจังสีสมุสลายแล้วก็
บ่ ช่ำๆเลย
ครับ โฮม
อืม
โฮมศาลานี่ผมเพียรไปทัวร์เลย
ทั่วทั่วอาณาเขตนี้เลย
ทัวร์อาณาเขตเลยไผมักซื้อของแล้วอยากไปเป็นการส่วนตัวไปนั่งกันอยู่ก็ไปหาโฮมเจ้าของโฮมไผโฮมมัน
เออ ไปนั่ง อืม
ครับแล้วก็ อ่าไฟฟ้า ไฟฟ้าผมติดติดไว้ตามเสาเพื่อให้เป็นผู้ใดมาเที่ยวแล้วรู้สึกแบตสิเบิด
เอา
ย่านแบตเบิด
ประเด็นสำคัญเลย
สำคัญเลยแบตสิเบิดเอามาชาร์จได้เลยฟรี
ว่าย ไปติดไว้น้ำกุกเสานี่บ่
ติดไปเลยติดน้ำต้นเสาต้น
ต้นเสาต้นไม้นี่
ต้นไม้ต้นจิกต้นหังต้นกุง
แสดงว่าสิมีปลั๊กไว้ให้
มีปลั๊กไว้เบิดคูหมองครับ
โอ้ยแน่นอนพูด
ครับ
ไฟเดี๋ยวบอกค่าเก็บค่าห้าบาทสิบ
บอบอบอครับบอไปยัง
ไว้
เพราะว่าเดี๋ยวจังหน่อยคนก็เข้าไปเบิ้งเพลงผมผมก็ได้เงินอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเอาเงินตรงนั้นแล้วพอแล้ว
อ่า อาศัยตรงนั้นเนาะ เออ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 เอาเอาเอา
ครับ กา ครับผม
ความบันเทิงเด้
ความบันเทิงความบันเทิงมีวันที่แปดมีคอนเสิร์ตนะครับ
อืม
มีคอนเสิร์ตซึ่งศิลปินที่เอาไว้เป็นหลักๆก่อนก็สิมี อ่าดาวฟ้าปิ้น
อ๋อเออนุชา
เออนุชา
อืม
อ่าน้องๆบ้านสิงห์ซึ่งน้องๆบ้านสิงห์นี่เพิ่นก็สิมาเตะฟุตบอลนำล่ะเพิ่นก็สิ
เต้านั่นบ่
ขึ้นคอนเสิร์ตครับ
เต้าวานเต้าเวินอย่างนั้นบ่
โอ้ยบ่เฮาบ่ บ่กล้าเว้าฮอดเพิ่นดอกครับเพิ่นเห็นหน้าจังว่ามาซุมนี่
บ่ ว้ายนะอือ
เออเห็นหน้าจังว่ามาครับแล้วก็
เอา เว้ากันต่อ
อ่าไอดินอภินันท์
อืม
พี่ไอดินอภินันท์นี่ก็เป็นไอดอลของหลายๆคนผมเชื่อว่าคนคิดฮอด
อืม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 
คิดถึง ปล่อยฝ่ายมาลัยพร ครับ
อืม
ไอ้ปล่อยฝ่ายมาลัยพรไอ้ สิงโตน้ำโชค แมน
ฉันจะเต้นฉันจะเต้นฉันจะเต้นอืม
จะแดนแดนนี่แหละแล้วก็ผม ผมเนี่ยแหละกับบักเบิ้ลวันที่แปดวันที่แปด
เอา บ่ เออหลวงพี่เบิ้ลนี่มาตลอดเลย
แมนครับแต่ผู้หนึงมีนักกีฬาพร้อมเป็นมาจากทีมโบอา ครับ
อืมผู้ใดละบัด
อันนี้เนี่ยก็ยังรออยู่เนี่ย
อ๋อนั่นบ่
ยังไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Come on please มันสิบ่โฟกัส
น้องเนมน้องเนม เออ
เอาน้องเนม
น้องเนมเป็นหนึ่งในหนึ่งในหกสิบสี่ทีม
อ๋อ
ที่สิมาฟาดแข่ง
น้องเนมเลยเหรอเนี่ย
ครับผม
เออเจ้าเป็นไผก่อน
เออ
น้องเนมหนึ่งในหกสิบมาเตะนำ
แมนแมน
แม่นบ่
แม่นครับ
แมนแมน
ว้าเธอ
อ่ะบักหลานี่
เออ
นี่แหละครับ
ไปทำกัน
สายสายวัยรุ่นสมเจ้าเต้นเต้นกันเต็มที่แน่นอน
เออ
ครับเดี๋ยวเจอกัน
แม่นบ่
แมนพอกันพอกัน
ครับกับ บัวอาร์ซีกับอาจจะเป็นแชมป์ห้วยไร่อารีนา
หนึ่งแสนบาทครับเงินรางวัล
บ่
อันดับที่หนึ่งหนึ่งแสนบาทก็ขอมอบให้กับทีมโบอาจากดาวนาเมก
เดี๋ยว
อย่าเพิ่มเตะก่อนเตะก่อน
มารู้ละ
อันนี้หนึ่งในทีมจะมาคว้าแชมป์แม่นบ่นี่
แมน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 ครับ
แม่นครับเพราะว่าเตรียมยาไทยมาให้คู่แข่งแล้วใส่น้ำให้คู่แข่งกินอย่างเดียว
เสียมา
ผู้ใดที่มาเตะน้ำนี่
เตรียมการจังไดเฮาเตรียมการจังไดปีนี้
แมน
ซ้อมมาอย่างดีเลยครับ
ซ้อมจังไดเอา
ครับ
ซ้อมคอครับ
ซ้อมคออย่างเดียวเลย
สอง อินเดีย
เป็นหยังคืออยากมารายการนี้
สิมาตั้งแต่ปีแรกแล้วครับ
บ่
ครับ
แบบแต่ว่าติดงานพอสิฮอดมือก็ติดงานมี
อืม
แมนแมนแมนครับน้อง
งาน
อืม
มีงานหลาย
โดยแน่นอนแล้ว
น้องเนมนะครับ
ปีที่สองก็พลาดอีกแล้วปีนี้ก็เลยจองล็อกคิวเลย
ล็อกเลย
อ่า
กับบริษัทว่า บ่ไปงานแล้ว <laughs> สิมาเตะกับ
ขอขอเด้อติ
ห้วยไร่กับไอ้กองครับ
บ่
ลมเย็นเริ่มมาแล้ว
รู้สึกแบบใดที่เป็นหยังแบบโอ้ยอยากมาจังซี่นะมันมันให้ความรู้สึกแบบใดที่เป็นแรงบันดาลที่เราอยาก
ครับ
เอาอยาก เอาอันขอบริษัทเลยว่าโอ้ยเว้นให้แน่ในช่วงนี้เป็นหยังคือจักมาเลยบ่อยากรับ
อยากมาม่วนครับอยากมาสนุกอยากมาให้ความสุขแล้ว
ครับ
อืม
มาสนุกกับหมู่พ่อแม่พี่น้องรุ่นพี่ที่เป็นศิลปินอยากมาเบิ่งครับอยากมา
อืม
อืม
ซอย
อืม
มาซอยอ้ายนำ
แมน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 ครับ
นำครับ
เยี่ยมเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไทยบ้านนำกันเนาะ
ครับ
แมนแมนนี่แหละครับ
เออเฮาเว้ากันฮอดไสเลยฮึฮอดศิลปินเนาะ
ฮอดฮอดศิลปินแมนครับแล้วก็วันที่เก้าวันที่เก้านี่คือเสียงอีสาน
โอ้
ว้าว
เสียงอีสานนี่คือเต็มวงสอดแจ้งเลย
เอา เอาเต็มวงเลยแม่นบ่นี่
เต็มวงเลยเขาก็ไผมักเตะบอลเตะบอลเสร็จแล้วผมนี่สิปีนี้ผมสิจัดการแข่งขันให้จบเร็วๆบ่ให้เกินสี่โมงแลงถึงห้าโมงแลงเต็มที่
ฮะ บ่ เออเอาเด้ต้องจวดเด้
เพราะว่าหลังจากนั้นคือสิให้ยาวมวนกันไปเลยครับ ให้มวนกันอย่างเดียวเลยเพราะว่ากลางเว้นนี่เขาก็มวนกับรถแห่มวนกับอย่างบรรยากาศผู้บ่าวผู้สาวมาหลายแท้ๆแหละครับ
โอ้ นั่นแล้ว
ผู้บ่าวผู้สาวมาหลายแท้ที่แน่ๆคือนักฟุตบอล
มีหม่องให้ มีหม่องให้จกอยู่บ่
อ่าจกจกสลากบ่มีครับ
จกฉลากเออจกเออ บ่มีบ่
ผมมีผมเก็บสลากผมมี
เออเออบ่มีบ่มี
ครับก็
เออ
ผู้บ่าวผู้สาวมาหลายเฉพาะนักฟุตบอลประมาณ สองพัน คน
อืม
หกสิบสี่ ทีมผมตีผมตีทีมละสามสิบคนเนี่ย
เนาะ
ที่บ่แม่นคนคนมาแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าเป็นงานฟุตเป็นงานเป็นงานที่เหมาะกับการมาหาแฟนมาหามาหาผัว
อย่า
งานที่เหมาะกับการมาหาผัวที่เนี้ย
สลัวสลัวหน่อยแล้วก็
โสดก็อยู่นี่ผู้นึง
แมน
อ่าเนี่ย
ครับ
ทีนี้ก็โสดแห้งโสดบักคัก
เออโสดกัก
ส่วนโพดส่วนโพ
หาคู่มัน
เออเออ
หาคู่ไปไหว้ครูอยู่
เออ
อ่าหากคุยไหวคู่
<laughs> เพราะว่างานมันจัดวันที่สิบงานมันจัดวันที่แปดเก้าสิบ
แปด
อ่าอ่าอ่า
เออมันคู่กับหาคู่ไปไหว้ครูพอดีครับ
อ่าวันคู่พอดี
วันที่สิบหกเนาะหลังจากนั้นเนาะ
ครับ
ครับ
โอ้ข่าวท่า
ครับ
วันที่สิบนี่ยังอันนั้นแม่นบ่
วันที่สิบก็จะมีรถแห่ครับแล้วก็มีกิจกรรมเป็นฟุตบอลช่วงนัดซิ่งแหละครับซึ่งก็เลยเมื่อช่วงท้ายๆมันเริ่มเข้มข้นแล้วก็สิให้มันเน้นๆทั้งเรื่องการแข่งขันฟุตบอลเพราะว่านั่นคือสิ่งหลักๆสิ่งหลักๆในการจัดงานของผมคือผมผมเป็นคนมักฟุตบอล
อืม อืม อ๋อ ครับครับ อืม
ก็เลยวันที่สิบนี้ก็จะมีรถแห่ปกติตอนเย็นก็ยังไม่ยังบ่ firm เพราะว่ามันเสร็จงานแล้วก็ต่างคนก็ต่างเมื่อยก็ที่ไม่พูดอยากมวนเพราะสามมื้อสามคืนมานั่นนะครับ
เออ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 
ก็เลยเอาสองคืนไว้ก่อนแต่คืนที่สามยังไม่การันตีว่าจะมีไหม
เออ
คืนวันที่สิบครับ
อืมเดี๋ยวเจ้าก็หามาให้เข้าคือเก่าหั่นล่ะเออตามสไตล์
ครับผม มามาทุกคน ข่อยว่าเฉพาะนักฟุตบอลนี่อันนี้ยังมาเปิดตัวเลยครับ
เออ
นักฟุตบอลที่เป็นศิลปินเนี่ยห่วย
เออ
ยังมาเปิดตัว
อีกเติบหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นอ่าโอ้อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เรื่องของนี่เห็นบ่
ครับ
มาอันเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
เป็นจังไดเนี่ยปีนี้เฮา
นี่ก็สิได้เดินทางเข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครครับ
อืมอืม
แล้วก็ไปขอ
ครับ
นะครับไปขอจัดงานแล้วก็ไปขอท่านสสจไปขอผู้ที่มีความเกี่ยวข้องเรื่องการต่อต้านและการป้องกันโรคติดต่อ
อืม อืม เออ
ให้เพิ่นมาตั้งบูธให้เพิ่นมา
สแกนให้ละ
อยู่มาอยู่มาสแกนคนการเข้างานเข้าประตูก็ก็ยิงเข้าประตูก็ยิงตรวจอุณหภูมิเข้าสนามบอลก็ต้องตรวจอุณหภูมิก่อน
อืม อืม ไว้อืม
แม่นครับยิงงานคอนเสิร์ตจังเสียผมกะผมเอาเอากองเฟืองมากองไว้เพื่อที่จะ
ห่วย
กลุ่มนึงอยู่หม่องนี้กลุ่มนึงอยู่หม่องนั่นหม่องนั่นมันผมเฮ็ดลานกว้างแฮงบ่ให้แออัดแม่นแม่นครับ
แสดงว่า เฟื่องไผเฟื่องมันเลยบ่นี่
เฟืองไฟเฟืองมันผู้ใดมาน้ำกันอยู่น้ำกัน
ห้าม ห้ามข้ามเฟื่องกันแม่นบ่
เออ ถ้าเกิดว่าอยากข้ามเฟืองก็ต้องโทรหากัน
เออ
ครับบ่แน่ก็นัดกันไปห้องน้ำ
แม่นบ่เออแสดงว่าเราต้องคำนึงในเรื่องของความปลอดภัย
ครับ ความปลอดภัยสำคัญมากครับแมนแมนครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นอาวุธเป็นเอ่อสถานการณ์โควิดโควิดนี่เราจัดแจงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
แมนครับ แมนแมนครับ ซึ่งหกสิบสี่ทีมนี้นะครับหกสิบสี่ทีมผมคัดเลือกมาจากทั่วประเทศและมีอยู่สามทีม
อืม ครับ
เป็นทีมที่มาจากอำเภอแม่สาย
เอา
ทีมมาจากจังหวัดเชียงราย
อ่า
ทีมมาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่อยู่ตะเข็บชายแดนนะครับ
ครับ
ผมก็เลยได้ขออนุญาตติดต่อไปหาทีมที่เพิ่นที่เพิ่นผ่านคัดเลือกกันได้ครับนี่
ผ่านแล้วแม่นบ่นี่
ผ่านคัดเลือกแล้วแม่นเพิ่นสิเขามาแข่งกันเลยบอกคนมา
เฮ็ดจังไดบัดนี้
เพื่อความสบายใจของผู้จัดงานเพื่อความสบายใจเพื่อความถูกต้องของของระบบการปลอดภัย
ครับ เออ
และกาคนมาเที่ยวงานเพิ่นก็อุ่นใจเอาซี่เด้อ
เออ
ห้วยไร่ครับปีที่สี่มีซุ่มเจ้าแน่ๆล่ะสามทีมล็อกไว้ก่อนแต่ว่าปีนี้ขออนุญาต
ขออนุญาตบาดคำ
ขออนุญาตตัดสิทธิ์เพิ่น
อืมอืม
ตัดสิทธิ์เพิ่นเพิ่นก็เข้าใจ
เพิ่นบ่เสียใจบ่
เสียใจเสียใจครับตั้งใจแห้งเด็กน้อยชาวดอย
ว้าย
เด็กน้อยชาวดอยเด้คือแบบว่าซ่อมซ่อมซ่อมอีเปิมไว้เขาบอกว่าผมก็ไม่ได้ใส่รองเท้าอยู่แล้ว
เออ
เออ เขากลับมา
ทางถนัดมันเลยล่ะ
แมนทางถนัดเลย <laughs> ที่นี่ก็เลยบอกว่าเอาเป็นปีหน้าดีกว่าเพราะว่าคนมาเที่ยวงานก็ต้องอุ่นใจพร้อมเนาะครับ แมนแมนก็เลยขอขออนุญาต
เออ
ตัดสิทธิ์เพิ่นก่อนครับอันนี้ก็ผ่านไปครับ
อ๋อเพื่อความสบายอกสบายใจเอา
เพื่อความสบายสบายสบายใจและก็ปลอดภัยนะครับ
ปีหน้าปีในโควิดหายไปเฮาก็จังมาพ้อกันได้อยู่ดอก
แมนแมนครับ
เนาะ โอ้ได้การเลยเยี่ยมยอดสิ่งหนึ่งที่ห้วยได้ครับเอาสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่เราเห็นมาตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
นอกจากความสุขที่เราได้รับแล้ว
ครับ
คนรอบข้างเราเป็นจังไดเนี่ยไทบ้านไทเมืองเป็นแบบใดเนี่ย
มีรายได้ครับ อย่างเช่นสนามเนี่ย
อืม
สนามเนี่ยผมใส่งบประมาณปีนี้ผมใส่งบไปเจ็ดแสน
อ่ะแค่อันเนี้ยแม่นบ่
แมนแมนครับเฉพาะไม้ยูคาเนี่ยผมไปซื้อ
มาแต่ไสนี่
ซื้อจากพี่น้องชาวบ้านนี่แหละครับที่เพิ่นปลูกไว้น้ำไฮนา
ไทบ้านเฮานี่
แถวบ้านเฮาครับบ่ได้ไปซื้อทางอื่นเลยบ่ได้ไปซื้อจากโรงงานว่าเป็นตันละตันละคือชี้เสร็จเลยว่าต้นนี้ขายต้นละสิบห้าบาทต้นนี้ขายสามสิบผมก็ซื้อสั่นเลย
อ้าวอืม เออ บ่ได้ต่อจากคำติ
ก็ซื้อ บอบอครับคือไม้นี่อัดเต็มเลยครับ
ต่อต้นบักใหญ่เนาะ
แล้วก็แม่นไร่ละสามหมื่นจังซี่ ไร่ละหมื่นอ่ะไร่ละหมื่นจังซี่เทื่อละสามไร่เมาเมาเมากันนะแล้วก็เด็กแรงงานที่เนี่ย
โอ้ ไปเมามาเลย เออ
แรงงานผมใส่มือละสิบยี่สิบคน
มาจากไสแรงงานเฮา
ชาวบ้านเลยครับ
ไทบ้านเฮานี่ล่ะ
บ้านหน่วยไร่เลยบ้านหน่วยไร่เนี่ยบ้านใกล้เคียงใกล้เคียงเอามาแล้วก็ จ่ายเป็นรายวันเขา
เออ
เฉพาะแค่เฉพาะแค่อ่าผมตีรวมๆน้ำคาสนามเฉพาะตรงนี้ได้สนามอย่างเดียวนะครับบ่รวมตรงอื่นได้
อ่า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 
นี่เจ็ดแสนนี่
ว้า
ไปกับอ่าค่าแรงงานไปสามแสน
บ่
แมนแมนครับ
ให้เต็มเลย
ให้เต็มเลยครับ
เต็มที่เต็มกำลัง
ให้เต็มที่คือกระเฉลี่ย
เฟืองเดสนะคือมาหลายแต่เฟือง
เฟืองเนี่ยคือจากทงหน้าของชาวบ้านทั้งเบิดครับอุปกรณ์อยู่ตรงนี้คือมาจากชาวบ้านที่ซื้อจากที่อื่นมีสแลมครับเพราะว่าชาวบ้านเฮ็ดบ่เป็นครับ
อืม เนาะถ้าเห็ดเป็นก็สิซื้อนำเขาแหล้วมันบ่เจ้าสารแสลมไม่ค่อยแน่ก็บ่ได้มัน
<laughs> แม่นครับ แม่นเพราะว่าร้องสังกะสีแล้ว
อ่า
สังกะสีงามมิลิแต่ว่าหักฮ้อน
เออเนาะมันมันมันฮ้อน
ลมบ่ผ่านลมมันบ่ผ่าน
ลมบ่ผ่านแม่น
ก็เลยเปลี่ยนสแลมนี่แหละครับนี่นี่ก็
เออ
ของที่จะได้ซื้อจากหม่องอื่นมีตะปูนะครับ มีตะปูก็สแลมครับ
ครับ สองอย่างแค่นั้น
ครับ
นอกนั้นไทยบ้านเฮาล้วนๆ
แมนครับข้าว่าตาคายซื้อกับบ่แมนเพราะว่าเขาเอามาให้ ครับ
ตะไคร้โกประตูนี่บ่
ครับเขาเอามาให้ นั่นนะครับนั่นนั่นคือสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่
เออ เนาะ
นั่นก็คือเหตุผลที่เป็นอย่างผมคืออยากให้คนมาขายของ พอคนมาหลายจึงเจ้าจึงเด็ดเจ้าก็ขายได้
อืม
ค่อยขายเองอ่ะ ผมตีประเมินเล่นๆนะครับผมเลยมองว่าเออถ้าเงินส่วนนี้ตกไปยังตกไปให้พี่ให้น้องชาวบ้านดีกว่าเพราะว่าถ้ามาอยู่น้ำผม ผมก็จักสิใส่อย่างตอนนี้ยังบ่ทันมีโปรแกรมมาอยากใส่เงินปานใดอยู่
บ่
ครับ
โอ้ก็ใช้มาเฮ็ดอันนี้ล่ะตีอย่างเดียวแล้วก็
โอ้พี่น้องเฮ็ดให้เฮ็ดให้คักแน่ล่ะห้าปีมานี่
เออ
จากคนบ่มีหยังมีทุกอย่างมีจนบ่อยากมีเอา
แม่นบ่
เอาเว้าเว้าแบบเว้าทิ่มแล้วเนาะ เงินในถุงเจ้าของเนาะ
<laughs> เออ
มีจนบ่อยากมี
เพราะว่าเราเริ่มมาจากแบบศูนย์เลยแล้วก็
โอ้ติดลบบักคักเลยครับเยาวศูนย์เนาะ
จนถึงวันนี้ แม่นบ่
ภาษา
อันนี้
วัยรุ่นนั่นวัยรุ่นอยู่น้ำบ้านปีนมะขามไปเบิ่งหมอลำมาซื้อผม
เออ เออ
เขียนเพลงไปเฮ็ดจังได๋ใช่บ้านพี่น้องพากันไป
เออ
พากันไปแชร์กันย้อนซุมเจ้าละช่วยกันแชร์แชร์ไปแชร์มาดังซ้ำเป็นไดบัดนี้
เออ ดังซ้ำเป็นได้บัดนี้ติ อันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
เห็ดนอกจากเห็ดนี้แล้วนี่เฮาก็ซ้ำตอบแทน
ครับ ตอบแทนเขาครับ
แม่นบ่
ให้เขามี ให้เขามีแหล่งท่องเที่ยว แล้วผมสิเว้าเว้าถึงเขาตลอดว่าโมเมนต์เงินผมนะที่มาเฮ็ดสนามเนี่ย
อืม อืม
เงินซุมเจ้าเลยว่าซุมเจ้าคลิกก็ไปหนึ่งวิวหนึ่งคันได้คนก็เป็นเงินแล้วเด้อนะ
ได้แล้ว เออเออ
เออก็เป็นเงินแล้วกันซุมนั้นเรามาให้ค่อย ให้ค่อยเอาเงินใส่มาเฮ็ด
เออ เออเออ
ครับ นี่แหละครับ
โอ้สุดยอดเลย เอาอยากฝากอยากให้เชิญชวนอีหยังบ่ครับ
ครับ กะแปดเก้าสิบครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับฟุตบอลเท้าเปล่า
อืม
นะครับห้วยไร่คัพครั้งที่สามจัดขึ้นเพื่อมอบเป็นของขวัญมอบเป็นความสุขให้พี่น้องเขาชาวอีสานพี่น้องชาวไทยนะครับแล้วก็ อยากฝากพี่ฝากน้องนะครับมามวลมายินได้นะครับก็ต้องให้เกียรติผู้ร่วม มาสนุกด้วยก็คือป้องกันมาตรการการป้องกันนะครับสวมสวมหน้ากากเวลาเข้างานตรวจสุขภาพถ้ารู้ว่าตัวเองป่วยอยู่บ้านเดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ดูนะครับ
อืม เนาะ
ถ้ารู้ว่าตัวเองป่วยเราเดี๋ยวเราค่อยรอมาปีห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจนกว่า สิเบิดเงิน
อืมอืมอืมฮะเออจนสิเบิดเงินเออเออเออ
เอาตรงรถ จนเบิดเงิน จนเบิดเงินเบิดแห้งเฮ็ดจังสีเศร้าเฮ็ด
จังสิเซาเฮ็ด
พุละ นะครับแล้วก็ฝากฝากพี่ฝากน้องสนิทครับมาพบมาพ้อกันนะครับฝากน้องทรายน้องทรายกับสีมามวนน้ำกันแต่ว่าบ่ฝากเพลงหรอกมันดังแข้งแล้ว
โอ้
<laughs> เพราะต้องบอกว่าต้องสนับสนุนแล้วมันดังให้มันเศร้าเมื่อย
จังว่านี่แหละ เออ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 
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับเดี๋ยวเจอกันห้วยไร่คัพครั้งที่สามครับ
โอเคขอบคุณครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่ยอมรับความเป็นจริง ที่ต้องเจอ ยังเพ้อ คิดฮอดเธอบ่เศร้า